สิ่งที่คู่รักไม่ควรทำในสื่อโซเชียลหนึ่งนะคะ โพสต์ภาพวิวของคุณกับแฟน จริงอยู่นะคะที่คุณอาจจะมีความรักหวานซึ้งโรแมนติกตกหลุมรักกัน ก็เลยถ่ายภาพเซ็กซี่ภาพวิวคู่กัน ซึ่งคุณอยากให้ชาวโลกได้เห็นความหวานของคุณ ซึ่งชาวโลกชาวโซเชียลเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเอามากๆนะคะ ที่คุณจะโพสต์ภาพเหล่านั้นลงไป คุณถ่ายได้นะคะ ภาพวิวภาพเซ็กซี่ แต่ควรเก็บไว้ดูกันสองคนและเก็บไว้เป็นความลับจะเหมาะสมมากที่สุด ข้อสองนะคะ ทะเลาะกันทีไรก็โพสต์ด่าโต้ตอบกันไปมานะคะ เวลาที่หวานก็โชว์ความหวานให้ชาวโลกได้รู้ เวลาที่ทะเลาะกันก็โพสต์ด่าทอกันไปมา แท็กกันไปกันมานะคะ ให้ชาวโลกได้รู้ คุณอาจจะคิดว่าโซเชียลเนี่ยเป็นที่ระบายอารมณ์ของคุณ และเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณ แต่จริงๆแล้วคุณคิดผิดนะคะ โซเชียลเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะที่คนเนี่ยสามารถเห็นข้อความของคุณได้นะ ถ้าคุณอยากจะด่ากัน คุณควรที่จะแชทด่ากันใน private chat จะเหมาะสมมากที่สุด ข้อสามนะคะ โชว์หน้าจอที่คุยกันสองคนนะคะ เวลาที่คุณสนทนาอะไรกันนะคะ คุณก็แคปหน้าจอมาโพสต์สื่อโซเชียลว่าคุณคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้กับแฟน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะคะ เรื่องส่วนตัวเนี่ยคุณควรจะเก็บไว้เป็นความลับมากกว่า ข้อสี่นะคะโพสต์ประจานมือที่สาม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะคะ เพราะคนเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่เก็บอารมณ์ไม่อยู่ และคุณก็เป็นคนที่ก้าวร้าว ถ้ามีอะไรนะคะ คุณควรไปเคลียร์ตัวต่อตัวจะดีกว่าที่คุณจะมาโพสต์ด่าประจานในสื่อโซเชียลแบบนี้ และนี่ก็คือสิ่งที่คู่รักนะคะ ไม่ควรทำอย่างยิ่งในสื่อโซเชียลนะคะ ใครที่ทำแบบนี้อยู่ก็ควรหยุดทำนะคะ